สวัสดีจ้ะกาแฟดีจังจะพูดถึงเรื่อง รักลุงพล จะรักลุงพล จะรักลุงพล เชียร์ลุงพล ใครจะทำไม หมาลุงพลยังรักเลย คนจะรักลุงพลไม่เกี่ยวกับคุณ จะรักนิกกี้หมาลุงพลด้วยนะ นิกกี้ที่รัก ขอหอมแก้มซักฟอก นิกกี้เป็นหมาที่ แสนรู้นิกกี้เขาจะรู้ว่า ใครรักเขา เขารักใคร แม้แต่ของกินนิกกี้ยังเลือก ปลาหมึกเน่าๆนิกกี้ไม่กินนะ นิกกี้ไม่สนนิกกี้ ชอบเนื้อแห้งอร่อยกว่า นิกกี้ กินยังเลือกเลย ปลาหมึกเน่าๆเนี่ย นิกกี้บอกไปไกลๆอย่าเอามาให้นิกกี้กิน เห็นไหมล่ะแม้แต่หมายังเลือกกิน เลือกที่จะรัก คนที่ เอ็นดูนิกกี้ เขาจะนอนใต้บ้านลุงจิมเพราะว่าเขารู้ว่าลุงจิมน่ะ รักรักเขา ลุงจิมจะรู้ว่านิกกี้เคยชอบอะไร ให้กินไก่ให้กินตับนิกกี้กินอย่างอร่อยอร่อย แล้วเขาก็ชอบ ตอนนี้นิกกี้ เปลี่ยนจากชอบตับ มาชอบเนื้อแห้ง เห็นไหมล่ะนิกกี้ยังเลือกกินเลย ปลาหมึกเน่าอ่ะนิกกี้ไม่กินหรอก ดีแล้วล่ะที่ออกไปจาก เมนู ของนิกกี้ เห็นไหมล่ะ แม้แต่หมายังรู้จักเลือก แล้วคนล่ะ คนเนี่ย มาอยู่ในที่ของเขา แต่กลับ ไม่ไม่รัก ที่ของเขาแล้วเอากลับไป พูดเอากลับไปนินทาใส่ร้ายอีกต่างหาก ถ้านิกกี้มันพูดได้มันคงบอกว่า ปลาหมึกเน่าเอ้ย ต่อให้ ข้ากินข้าก็ไม่กินหรอก ปลาหมึกดีๆข้าก็ไม่กิน ข้ากินเนื้อแห้งดีกว่าอร่อย